กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการ Update ข่าวความเคลื่อนไหวจากวงการเพลงทั่วโลก วันนี้เรามา Update เพลงเข้าใหม่กันดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของสาวๆวง Little Mix ที่ปกติจะเห็นแต่สาวๆศิลปินไอดอลฝั่งเอเชีย พยายามบุกไปตีตลาดเพลงทางฝั่งอเมริกาหรือยุโรปมากกว่า แต่ครั้งนี้ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำค่ะ และประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนด้วย เมื่อสาวๆวง Little Mix ขอบุกตลาดเอเชียบ้าง ประเดิมด้วยการปล่อยเพลง Wings เพลงแจ้งเกิดของพวกเธอในเวอร์ชันภาษาเกาหลี ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันแล้ว ชาวเคป๊อปฟังแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะคะ จะรุ่งหรือจะร่วงเราลองไปชมกันหน่อยดีกว่าค่ะ
인생은 전쟁 낭비하지 마. 자꾸 이쁜 나비 날 가려잡아. 그 누가 뭐라건 밤 웃어지지 마. 누가 뭐래도 조용히 가라 해.
มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ที่หลังจากซูเปอร์สตาร์เจ้าของรางวัล Grammy Awards และยอดขาย multi-platinum Nelly ประสบความสำเร็จไปแล้วสำหรับซิงเกิลแรก Hey Porsche จากอัลบั้มชุดที่ 7 MO ซึ่งมียอดขายกว่า 100,000 ซิงเกิลภายในสัปดาห์แรกที่เปิดตัว และมิวสิกวิดีโอนี้ก็มียอดวิวบน YouTube Vevo สูงถึง 17.5 ล้านวิว ล่าสุด Nelly ออกมาตอกย้ำความแรงอีกครั้งด้วยเพลงใหม่ Get Like Me ที่งานนี้ได้คว้าสาวฮิปฮอปสุดเซ็กซี่อย่าง Nicki Minaj และหนุ่มมาดกัวอย่าง Pharrell Williams มาร่วมแจมด้วยค่ะ
All y'all wanna get like me. Surrounded by that look like these. You know it, you know it, you know it, you know it. All my be on trees. Hands so sick, so they throwing up G's. You know it, you know it, you know it, you know it.
ข้ามมาที่ฝั่งร็อกกันบ้างกับข่าวของหนุ่ม Placebo สามหนุ่มวงร็อก 3 ชิ้นจากเกาะอังกฤษ พร้อมส่งเพลงใหม่อย่าง Too Many Friends อัลบั้มใหม่ชุดที่ 7 Loud Like Love กับบ้านหลังใหม่ Universal Music ซึ่ง Too Many Friends นี้เป็นเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวของการถูกตัดขาดทางอารมณ์ กับโลกแห่งความเป็นจริงและโลกที่หมกมุ่นอยู่กับความสัมพันธ์ในโลกออนไลน์ งานนี้ Placebo เลยสื่อเนื้อร้องผ่านมิวสิกวิดีโอออกมาให้ได้ชมกันแล้ว และพร้อมวางจำหน่ายทั่วโลกในวันที่ 16 กันยายนนี้ และในเมืองไทยวันที่ 19 กันยายนนี้ค่ะ
Too many friends, too many people that I'll never meet and I'll never be there for. I'll never be there for.